มาแนะนำผักพรหมมินะคะ ว่าจะเอาไปทำอะไรได้บ้าง
ผักพรหมมิเป็นอย่างนี้นะ
เนี่ยค่ะ ดอกนี่นะคะส่งใกล้ๆเลยนะคะเป็นแบบนี้
มือบัง ตรงนั้นป้ายโอเค
ค่ะ เก็บมาเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้จะให้พี่เล็กบอกสรรพคุณของเขาค่ะ
ใช่ ผักพรหมมินี่ต้องไปเรียนรู้เลยนะฮะ มีทั้งดอกทั้งอะไรปลูกง่ายมากเลยนะเราเพิ่งเอามา ชำแยกต่างหากโอ้โหปรากฏงอกงามมากนะฮะโดยเฉพาะหน้าฝน
ค่ะ
ผักพรหมมินี่เทียบเท่ากับใบแปะก๊วยกับโสมเลยนะฮะ แต่เขาปลูกง่ายหาง่าย และเป็นผักที่กินง่ายกินได้ทุกวัน
ค่ะ
เขาช่วยเรื่องเกี่ยวกับอัลไซเมอร์ ความจำเสื่อมหลงหลงลืมลืม เครียดวิตกกังวลนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ยังช่วยให้เด็กเนี่ยถ้าเด็กกินเนี่ยช่วยพัฒนาการความจำของเด็กด้วย
ค่ะ
ประเภทโรคพาร์กินสันอย่างเงี้ยนะ วิตกกังวลโรคพาร์กินสันความจำเสื่อมหลงหลงลืมลืม เหมาะมากแล้วก็เขาเก่งตัวนี้มาก
ค่ะ
ๆ เลย วิธีการกินก็คือประมาณ3 50 ยอดอ่ะ50 ยอดอย่างนี้นะ หนึ่งจานเล็กๆอ่ะกินทุกวันเลย กินติดต่อกันเดือน 2 เดือน 3 เดือนเนี่ยกินไปได้ทุกวัน
ค่ะ
ไม่มีผลเสียอะไรเลย
เก็บมาแล้วเราก็นำมาล้างให้สะอาดนะคะนำมาล้างให้สะอาด แล้วเราก็กินสดได้เลย หรือบางคนจะไปใส่ในน้ำปั่นก็ได้ค่ะ
ได้เหมือนกัน
ค่ะได้เหมือนกัน
หรือถ้าไม่สะดวกอยากจะไป แบบแคปซูลสำเร็จรูปเขาก็มีขายกันเยอะแต่อย่างเงี้ยเราสะดวกสุดละกินสดๆเลยได้ประโยชน์มากนะฮะอย่าลืมนะฮะความจำเสื่อมหลงหลงลืมโรคพาร์กินสันกินกันไว้ก่อนเลย
ค่ะ ค่ะ
หรือคนที่เป็นแล้วก็กินได้
ค่ะ
ไปกินกันดูนะครับ